อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่เก็บเกม BTR ทำไมมันแหลกจังวะ เออ วันนี้มาอยู่กับเกม BTR นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเล่นสไนให้เมฟ ตัวผมเองก็ไม่ได้เล่นสไนเก่งนะครับ ก็แค่พอใช้ได้ แต่ก็เสือกมีสไนดีๆเขานะก็จะมาเริ่มกันเลย เทคนิคแรก ดักครับ ดักโอ้ดักต้องเนียนหน่อยฮะไม่งั้นจะโดนเหมือนเมื่อกี้ ก็ เอ๊ะทำไมมันนิ่ง ใช้ความอดทนนะ ความไวเนี่ย อย่างนี้ก็โดนเทคนิคดักของมันนะฮะฝ่ายที่ได้เปรียบคือฝ่ายที่ดักนะฮะแต่มันต้องเสี่ยงหน่อยถ้าเกิด มันต้องเสี่ยงหน่อยครับ ต้องมองเราได้แต่แค่มุมเดียวนั้นไม่งั้นเราจะตายได้นะเทคนิคที่สองก็เมื่อกี้ครับ ผมถนัดวิธีนี้ที่สุดแล้วในนี้ ก็ปืนที่เหมาะก็น่าจะเป็น sniper นะฮะเอ้ยไม่ใช่ sniper ใน sniper ที่ยิงรัวได้ครับ แล้วบวกกับตาไวนะฮะเทคนิคก็คือลุกๆนั่งๆอะไรอย่างเงี้ยครับรัวๆไม่ต้องสนใจครับ ว่ามันจะเนี่ยครับเจอเป้าหมายแล้วก็ลุกๆนั่งๆอย่างเงี้ยครับ ตาไวหน่อยครับ แล้วก็เดาทางศัตรูให้ออกแม่งไม่มาเว้ยเอาหายนะแนะนำให้ยิงแล้ว พอยิงปุ๊บ ให้รีบหมอบเลยครับเพราะมันจะอาจจะมีการยิงสวนออกมาได้นะเอ้ยนี่ฮะพานี่ฮะ ก็ไม่ยากเลยนะครับ แต่ผมก็เลยไม่เก่ง มีแต่ปืนแรงๆฮะโอ๊ยแหลกแล้วก็เล่นให้ดูเล่นดูให้ดูสักตาหนึ่งแล้วกันเนี้ยเทคนิคก็ไม่มีอะไรมากครับหรือจะแอบในที่เนียนๆนั่นแหละนะไม่หมอบไม่ได้วะเนี่ยเนี่ยมาแล้วมาแล้วระเบิดไปสักลูกดีไหมมันไม่ถึง เดี๋ยวมันก็ใช้วิธีเกรียนๆเลยครับมีดมีดหลอยไม่ก็พกหลอยเลยครับวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่นิยมกันใช้ในหมู่คนกากนะฮะคนที่เล่นสู้เขาไม่ได้ เนี่ยเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูยังเอามีดมาหลอยง่ายๆอย่างเงี้ยครับแล้วโดนคนด่ามาไม่เป็นไรครับเราหน้าด้านเนี่ยนะมันมันตาถ่วงนะครับแล้วก็จัดการมันเลยครับเอ้าโหมันตายก่อน เฮ้ย เอื้อ พลาดพลาดพลาด sniper ที่ดีครับควรไม่อยู่กับที่ครับ เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆแล้วก็ฟังเสียงเท้ามันบอกไม่ได้ ฟังเสียงเท้าแม่นๆหน่อยนะ เพราะอาจจะโดนหลอยได้ ควรยิงนัดเดียวให้ตายนะฮะก็ยิงประมาณ ส่วนอกนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นส่วนอก ถ้าใส่รัวๆหน่อยก็ถ้าไม่ใช่บาเลตนะ ก็ อ่าเดี๋ยวกันนะพูดว่าอะไรวะลืม เมื่อกี้พูดว่าอะไรวะ นะฮะขออภัยนะ ความจำสั้น นะ นี่เนี่ย เนียนๆนะเฮ้ยเปลี่ยนปืนเนี่ยเว้ย เอารัวๆไปเลย แล้วก็น็อก เนี่ยฮะต้องยิงสองนัดถึงจะตายฮะดอกกนอมนี่ถ้าคนเล่นเป็นก็จะดูดูออกเพราะเมื่อกี้ผมยิงโดนไม่โดนตัวแรกนัดแรกฮะ เนี่ยฮะสองนัดถึงจะตายฮะ ต้องลุกนั่งให้ไวนะครับไม่งั้นจะโดนได้ง่ายๆเนี่ยฮะดูวิธีปืน นะฮะ เฮ้ย แต่วิธีนี้จะเปลืองกระสุนหน่อยนะต้อง ยิงแล้วขยันวิ่งเก็บกระสุน อือ
Следующий! Умрите все!
โอ้โหข้างล่าง แม่งไม่โดนเลย เอ้า ผิดจังหวะผิดจังหวะ เนี่ยเก็บปืนคนอื่นมาใช้อ่ะไม่งั้น ดอกกนอเป็นวิธีเป็นปืนที่เหมาะกับวิธีนี้สุดแล้วนะ เพราะมันรัวดี ต้องเชี่ยไม่โดนเลยเว้ย รัวแล้วก็ไม่เด้งอะไรเยอะนะ แถมใช้ป้องกันตัวแล้วประชิดเลยยิงรัวไม่ต้องเล็ง
А мне так хорошо!
เสียงเกมดังหน่อยนะ จะฟังเสียงเท้าเนี่ยอย่างตอนนี้มีคนอยู่แถวๆเนี้ยคนหนึ่งนะเพื่อนเรา เกมนี้คนเล่นใหม่ๆก็จะดูไม่ค่อยออกนะอยู่ตรงไหนตัวเล็กกระดาษนี้อาจจะดูง่าย อาจจะดูง่ายหน่อยนะ ถ้าเป็นด่านดีก็ไม่แน่นะ เพราะตอนที่ผมเล่นใหม่ๆนี่ ยิงโดนยิงทีนึงนี่ไม่รู้มันยิงจากตรงไหนเลย ด่านมัน ไหนวะ แถวแถวแถวเนี้ย โดนแย่ง ระเบิดไฟ ไอ้ระเบิดพวกนี้ก็จะไม่มีตามปกตินะครับมันจะเป็น skill นะต้องทำตามเงื่อนไข skill ก่อนมันถึงจะได้นะครับ แล้วก็ skill พวกนี้มันต้องซื้อเอาไม่ก็จะมีอีเวนต์แจก อันนี้ผมก็ได้มาจากอีเวนต์เจ็ดวัน อู้ snipe ไม่โดน เนี่ยแอบตรงนี้ไม่ค่อยมีใครสังเกตนะฮะต้องเนียนๆ นี่ฮะ ยิงได้ตัวนึงก็หนีครับเปลี่ยนที่ มีอีกฝั่งนึงก็ได้ อุ้ยหมอกไม่ทัน snipe ก็ควรจะมีพกเก็บเสียงไว้หน่อยฮะ หรือบางคนไม่เก็บเสียงก็ได้แล้วแต่คนจะชอบ อุ้ย เสียไปแปดนัดได้มาตัวเดียว ไม่ทำไมทีม เกือบแล้วเนี่ยได้ระเบิดไฟเหมือนกันแล้ว โอ้โห ออกไปตายแน่นอนครับไม่ต้องพูดถึงเลยฮะ ทางเดียวที่จะรอด เสี่ยงครับเสี่ยงลงตรงนี้ไม่ก็ไปกลับฐาน เหยียบปากเสืออะไรนี่ เนี่ยออกไปตายแน่นอนครับเพราะมันจะดักรอเรา อย่างแน่นอน ถือมีดมันซะน่ากลัว เอ๊ะเอ๊ะ เนี่ยมันต้องมีเทคนิคการฟันนิดนึง ข้างล่างเขายิงกันจ้าละวัน หาย เล่นสไนเบื่ออยู่สองอย่างครับอย่างหนึ่งคือพวกหลอยเงี้ย แบบพวกหลอยแบบฟังเสียงเท้าไม่เอากับ พวกที่แบบ เพื่อนเราเนี่ยแหละชอบมาดันหลังอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราหมอบอย่างเงี้ยไม่ได้มันจะ
Прикрой меня! Я перезаряжаюсь!
เอ้ยค้าง อ๋อ เฮ้ย มีหกสิบแปดนัดเลยเหรอเนี่ยปืนพก หกสิบนัด เยอะจังวะ เฮ้ยโอ้ยมีสองตัว เฮ้ย เมาส์ลงเมาส์ลง แม่งหลบ โอ้โหแต่ละตัว อ่าตอนนี้ก็อยู่อันดับที่สองนะโอ้ที่หนึ่งมัน ฆ่าไวเหรอ โอ้ยหัวแตก ตรงนั้นแน่เลยน่ะ เอ้าโอ้โห อาร์ พี จี สัญลักษณ์นัดสุดท้าย อุ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงมันมีคนอยู่ใน ที เอส สาม ผมเข้า ที เอส สามค้างไว้คุยสกายเลยนะ ทะลุสองเว้ย
Прикрой меня! Я перезаряжаюсь!
เอ๊ยอย่าปากเสือ
Кидаю гранату!
โดนไหมเนี่ย ผมมันก็ไม่ไม่ค่อยแม่นเลยหรอก อือหือขึ้นมาตายเลย ไป
Мы потеряли одного!
สำหรับคนเล่นใหม่ฮะ ปืนปืน snipe ผมแนะนำว่าจะคงจะเป็นดากอนอครับ แต่ต้องเก็บตังค์เพิ่มอีกสองพัน เพิ่มอีกสองพันเพราะมันตังค์เริ่มต้นมันให้มาห้าหมื่น เออห้าหมื่น ปืนนี้มันห้าหมื่นสองอะแล้วเก็บตังค์เพิ่มอีกหน่อย สองพันเอง
Это наша победа!
ถ้าเล่นเก่งๆใช้กันแป๊บเดียว ไม่ใช่โชคดีหน่อยก็สุ่มเนี่ยตอนท้ายด่านเนี้ย ก็จะได้ตังค์เนี่ยอย่างนี้ผมไม่ได้ เนี่ยอย่างคนเนี้ยได้สองร้อยเงี้ยเอาก็เก็บเก็บกันไปแค่นี้